Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot, I get off.
เฮ้ย คาบไปหลิว โอ้ อยู่แล้วทีนี้ มีตัวจนได้ครับ
กล้องถ่ายยืนเล็งตั้งนานว่ามันมาที่กัน
<laughs> แต้มแรกมาแล้วครับผม
สวยด้วยอ่ะ
โอ้ไซส์โตเลย นี่ฮะ
กล้องยังไม่ทันทำงาน
อ๋อ เอส ทู สีเหลืองนะครับผม นี่ เอส ทู สีเหลืองนะ ก็เป็นหมายข้างทางนะครับ เป็นร่องน้ำข้างทางเนี่ย ก็ตีอยู่พักหนึ่งตีซ้ายตีขวาตี ตอนนี้น้ำทุ่งนามันเริ่มลดไปแล้วนะครับ ก็หาตีตามคลองครับ ได้ผลไซส์สวยเลยทีเดียว แต่กล้อง หยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันนะครับ ใจร้อนลงไปตีก่อนเปิดโกโปรตี โอเค แต้มแรกมาแล้วครับผมสำหรับวันนี้ โอเคลุยต่อครับผม โคราชา เอส ทู นะครับผม สีเหลือง สุดยอดครับ เอา <laughs> อยู่ด้วย ว้ายตัวน้อยๆ เก็บหมดวันนี้ ทันไหม
อืม
นึกว่ามันไม่อยู่นะครับเห็นมันตัวเล็ก นี่ แต้มที่สองของหมายนี้ครับ เอส ทู สีเหลืองนะครับเนี่ยตัวเล็กๆก็ อยู่นะครับ วันนี้เล็กน้อยขอเก็บหมดนะครับผมเพราะว่า จะเอาไปทำแดดเดียวไปฝากแม่ปีใหม่นะ ปีใหม่กะว่าจะกลับบ้าน นี่ครับ โคราชา เอส ทู ปลาช่อน โอเค สุดยอดครับผมลุยต่อครับ อยู่ด้วยอยู่ด้วยตัวน้อยตัวน้อย ว้าตัวใหญ่ๆมันไปใส่เบิด ดูสิ <laughs> เล็กกว่าตัวตะกี้ไหมเนี่ย เอากันใช่ไหมเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน
แซ่บ
นี่แหละมันแซบ ต้องบอกนี่แหละมันแซบตัวที่สามครับสำหรับหมายนี้ นี่ เอส ทู สีเหลืองเหมือนเดิมนะครับผม เก็บเอาไปไว้ทำเค็มเก็บไว้ก่อนแล้วกันถ้าแต่ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเยินนะ
อืมไม่เก็บไม่ได้
อืม ไม่เก็บไม่ได้โอเคแต้มสามแล้วครับสำหรับหมายนี้นะล่องล่องเดียวเนี่ยครับผมยืนตีซ้ายทีขวาที แต้มที่สามแล้วโอเคลุยต่อครับผม ครับก็หมายนี้เราก็ได้ไปสามตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายหมายตีเลาะข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันนะครับ วันนี้ก็มาลงช่องแรกก็ได้ไปสามตัวแล้วครับจากเจ้าเอสทูนะโอเค ย้ายหมายกันครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you